สวัสดีนะคะ วันนี้นุชก็จะมาทำตามสัญญา ก็คือจะทำมาทำ วิธีการทำไข่กระทะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำค่ะ โอเค อันดับแรกนะคะ ก็ จะแนะนำก่อนว่า มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น กระทะ อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดอย่างเงี้ยนะคะ ปิดให้มันพอดี เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้อบนะคะ แป๊บนึง วิธีการทำนะคะ ของโน้ตโน้ตจะทำอย่างนี้นะ โน้ตก็จะเปิดแก๊ส เปิดแก๊สเสร็จ แล้วก็ จะมาเปิดไฟ หรี่สุดเลยนะคะ หรี่ตรงเนี้ยให้มันสุดเลย สุดก็คือหลุดสุดก็คือให้มันเบาสุดนะนะคะ แล้วก็ก็คือรอให้กระทะมันร้อนเนี่ยนะคะ พอกระทะร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟก่อนนะคะ เราก็ปิดไฟก่อน ปิดไฟไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ โอเค อันนี้ อันนี้มัน วางวางไม่ตรง เดี๋ยววางใหม่ โอเค โอเค วางกระทะใหม่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ เราก็จะใส่เนยเทียมนะคะ เนยเทียมของ เป็นมาการีนนะคะ เนี่ยของเบสฟู้ด ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าเรากระทะเล็กๆเองนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราใส่ทุกวัน ถ้าเราทำทุกวันนะ เราจะรู้กะปริมาณได้ว่าเราต้องใส่เท่าไหร่ อันนี้นะคะ วิธีการทำ เนี่ย แล้วเราก็เปิดไฟ เปิดไฟใหม่ หรี่ให้มันสุด สุด อ่อนสุดอะนะคะ นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ย เราก็เกลี่ย เกลี่ย เกลี่ย ให้เนย ให้เนยละลายนะคะ จะบอกว่า ถ้ามันเล็ก เราต้องมีที่คีบ บางทีกระทะมันเอียง นี่นะคะ ให้มันทั่ว ตรงนี้เสร็จ วิธีการต่างๆ เราสามารถดัดแปลงได้นะคะ อ่า แบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นโบโลน่านะคะ ไส้กรอกแฮม เป็นแฮมนะคะ เป็นแฮมโบโลน่าธรรมดานะ ไม่มีพริก วันนี้นุชจะใส่ตัวนี้อย่างตัวเดียวเลย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะนุชจะผ่าสี่นะคะ แล้วก็วางลงไป เอาวางลงไปอย่างเงี้ยนะคะ จัดวางไปก่อนนะ นี่นะคะ จัดวางไปก่อน สวยไหมเนี่ย ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ใครชอบกุนเชียงหรือ หมูยอ ก็ใส่ลงไปได้ตามใจชอบนะคะ ทีนี้เราก็มาเอาไข่ มาเอาไข่นะ แล้วเราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันไม่มีคนถ่ายให้นะ อันนี้เราก็จะเปิดไฟ ก็คือหรี่ให้มันสุดสุดไฟ มองเห็นเปล่าไม่รู้ ไฟจะจะเบาสุดเลย มองไม่เห็น ก็คืออย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะหรี่ไฟไปที่ เบาสุดเนี่ย โอเค เราจะทำการ กลับตัวนี้ก่อนก็ได้ ที่จริงอ่ะ คือเราจะไม่ ไม่ ไม่กลับก็ได้ เหมือนคล้ายๆว่า ใครที่ชอบทานดิบๆอ่ะ บางคนก็ว่ามันสุกแล้ว แต่ว่า นุชไม่ นุชไม่ชอบ นุชก็จะทำการ พลิกแฮมก่อน โอเค พลิกแฮมเสร็จนุชก็จะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนในการตอกเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค แบบนี้ ตอกไข่ใส่ ตอกไข่ใส่ลงไป โอเค เห็นไหมคะ ตอกไข่ใส่ลงไปเสร็จนะคะ ก็ จะปิดฝาเนี่ยค่ะ เราก็ ปิดฝา แล้วก็ ทุกขั้นตอนก็คือสามารถเปิดปิดแก๊สได้ตลอดเลย ถ้าเรารู้ว่ามันร้อนเกินไป อันนี้นึกก็จะปิดฝาไว้ สักระยะหนึ่ง ดูว่าเราชอบ สุกมากสุกน้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ อบทิ้งไว้นะคะ กะเวลาเอานะคะว่า เราจะชอบสุกมากสุกน้อย นี่เป็นวิธีการทำง่ายๆของนุชที่นุชทำแล้วก็ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆสนใจว่าทำให้ดูก็ก็จะดี แล้วก็ทำสูตรง่ายๆของนุชเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อบอบอบไว้เสร็จแล้วก็ หรี่ไฟ ให้สุด ถ้าเกิดสมมติว่าเรากะว่ามันพอดีแล้วอาจจะประมาณสักหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนะคะ ก็ เปิดดูนะคะ เดี๋ยวนุชจะเปิดให้ดูว่าพอนุช ได้ที่แล้วนุชจะ หน้าตามันจะเป็นยังไง มันไม่ติดกระทะนะคะเพื่อนๆ ไม่ติดกระทะเลย รอแป๊บหนึ่ง อันนี้นุชปิดแก๊สแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ เดือดปุ๊บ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 เดี๋ยวนุชจะปิดให้ดู อันนี้นะคะ เนี่ยหน้าตา น่าทานมาก เนี่ยค่ะ วันนี้แสดงว่าวันนี้นุชใส่ นุชใส่เนยมากไป เนี่ยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ก็คือก็กิน คู่กันกับน้ำส้มแล้วก็กาแฟนะคะ ถ้าเด็กก็กินกับโอวัลติน อันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือสูตรเนี้ย เป็นสูตร <laughs> ง่ายๆ แล้วก็ ถามเจ๊จูมาแล้วก็มาทำเองอะนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แค่นี้ก่อนนะ โอเค ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย